เมื่อเร็วๆนี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายดร.จำลองช่วยรอดคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพร่วมลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และประชาชนในชุมชนพหลโยธิน สี่สิบห้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมมอบของเยี่ยมผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพจำนวนสองรายได้แก่รายแรกนายพันธการมุกวัดผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เจ็บป่วยทุพพลภาพด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบปัจจุบันได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพและรับเงินบำเหน็จพร้อมดอกผลไปแล้ว เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสาม บาท เก้าสิบแปด สตางค์
ผมเริ่มมีอาการคือกล้ามเนื้อต้นขาข้างซ้ายอ่อนแรงคล้ายๆว่าไม่มีแรงก็ได้เดือนละ ผมได้เดือนละห้าพันสี่ครับ แล้วก็ได้สิทธิการรักษาในโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับผมต้องขอขอบคุณประกันสังคมครับที่ยังรักษาอยู่ยังควบคุมคอยดูแลผมตลอดเวลาผมครับ
รายที่สอง นายกิติศักดิ์สุขสวัสดิ์เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทุพพลภาพเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวานโรคไตและโรคความดันโลหิตสูงทำให้ตาทั้งสองข้างมองไม่เห็นปัจจุบันได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ สองพันสี่ร้อย บาท
เป็น เส้นเลือดสมองอุดตันครับ สาเหตุจากเส้นเลือดฝอยที่สมองปริแตกก็ได้ประกันสังคม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลทุกปีตลอด ขอบคุณท่านรัฐมนตรี สุชาติชมกลิ่นทำให้ผมได้หาย ดีขึ้นจากอาการเจ็บป่วยครั้งนี้ครับ ขอบขอบคุณครับ
ทั้งนี้ดร.จำลองยังกล่าวทิ้งท้ายว่ากระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคมได้รับทราบถึงปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนจึงขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจและมอบสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงในการดำเนินชีวิตของประชาชนต่อไป
กระทรวงแรงงานนะครับภายใต้การ กำกับดูแลนะครับของรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นเกี่ยวกับผู้ทุพพลภาพเพราะเราถือว่าผู้ทุพพลภาพเนี่ยเป็นเจ้าของเงินนะครับที่เราต้องดูแลเขาก็ยังไม่หมดหน้าที่นะครับกระทรวงแรงงานก็อาจจะต้องดูเรื่องงานนะครับดูเรื่องงานกองทุนคนพิการต่างๆที่ดึงเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือให้เขาทำงานสามารถดำรงชีพอยู่ได้ก็ภารกิจวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณประกันสังคม นะครับขอขอบคุณนักศึกษามหาลัยน็อตตามนโยบายว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังวันนี้เราเห็นพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ชุมชนพี่น้องที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับเมื่อมาได้อยู่ในถิ่นนี้เรารู้ว่าปัญหาโควิดที่ผ่านมาเป็นปัญหาที่หนักหนามาก วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองนันทชัยนะครับได้ได้ที่ได้ประสานกลุ่มนักศึกษาปริญญาเอกของมหาลัยน็อตมานะครับมาร่วมกันทำจิตอาสาสิ่งนี้นะครับผมอยากให้สิ่งนี้เป็นตัวอย่างเป็นจุดเริ่มที่ดีๆให้กับสังคมไทยนะครับเรามาร่วมช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่น้องคนไทยไม่ใช่อื่นไกลครับเราคือญาติพี่น้องกันทุกคนครับผมครับ